หมวกเหลืองนะครับเข้าเสื้อเหลืองเข้าเขาเหลืองหมวก
พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้า พระ ยกออก
จักรจันลา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณามาเป็นประธาน ในพิธีมอบถุงยังชีพ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินณชุมชนตลาดเก่า ตำบลกบิน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีในวันนี้ ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อำเภอกบินทร์บุรี ได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนโนรู ทำให้เกิดอุทกภัยในพื้นที่ มีประชาชนได้รับผลกระทบ จำนวนทั้งสิ้น ประมาณ สองพันหกร้อย หลังคาเรือน การช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในวันนี้ ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยท่านประธานพร้อมคณะ เป็นตัวแทนมอบถุงยังชีพ ให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว
รองผู้การตำรวจภูธรภาคสอง รองผู้การตำรวจ ภูธรจังหวัดปราจีนบุรี
ให้ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัย เจ้าหน้าที่ผู้ประสบภัย ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี บรรลุวัตถุประสงค์ตาม
ความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เฮ้ ชูมือค้างไว้ครับ ชูมือค้างไว้ครับ ให้ช่างภาพนะครับได้เก็บ
มอบ เรียบร้อยแล้ว ก็ซ้ายหันนะครับหันหน้ามาทาง กับผมนี่แหละแล้วก็เดิน เชิญเลยนะครับแถวที่สามเลย
ไปเลยครับแล้วหมุนซ้ายไปเลยครับช่องนี้เลยครับจับที่นั่งเลยนะครับถ้าไม่ไหวบอกน้องนะครับเดี๋ยวน้องช่วยยก
ที่มาจากภาคแล้วก็ที่สภ.กบินทร์บุรีเรา นะครับ ช้าๆนะครับถ่ายชักภาพ ฝากพวกเราที่อยู่ท้ายๆนะครับฝากพวกเราที่
น้อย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 
ป้าก็ให้
เดี๋ยวกินไข่เจียวพร้อมตะหลิวเลย
ท่านรองผบตรนะครับกำลังปรุงอาหารนะครับแจกพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยของชุมชนตลาดเก่าเทศบาล กบินนะครับ ก็จะมีพี่น้องประชา
ท่านท่านครับ
รับจากนายแล้วเดินมาเลยนะครับเดินมาเลยนะครับเดินเดินมาเลยนะครับเดินเลยครับ
ทางสำนักงานตำรวจ แห่งชาติภาคสองใช่ไหมคะที่มีจิตใจว่ามารีต่อ ตลาดกบินทร์บุรีโดยเฉพาะตลาดเก่านี่น้ำท่วมเยอะมากเลยค่ะ นะคะ